ครับผมภควัตจอมคเนินครับ ปัจจุบัน อายุ50กว่าแล้วครับ แต่ คนเขาบอกว่ากำลัง firm อยู่ประมาณ30กว่า ยังโชคดี การออกกำลังกายกัน suansomdej ย่า ทุกวันนี้สมาชิกมีเยอะ สมัยก่อนมีประมาณไม่กี่คนนับได้ แต่พอมาตอนนี้เพิ่มปริมาณขึ้นเยอะ มีทั้งโยคะ มีทั้ง รำกระบอง มีทั้งแอโรบิก
มีทั้งว่ายน้ำบอกดิ
ขาดอย่างเดียวว่ายน้ำ
ว่ายน้ำมีในสวน
แต่นี่ผมออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานเสริมวันอาทิตย์ เพื่อสุขภาพ ของสมาชิกมี ชมรมทั้งหมดมีเกือบ100กว่าคน การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ หาซื้อได้ยาก ไม่ต้องซื้อขายกัน แต่อยู่ที่ใจการปฏิบัติตัวจะได้แข็งแรง สู้ฟันฝ่าอุปสรรค การใช้ชีวิตดำรงปัจจุบันให้ดีเยี่ยมขึ้น ฉะนั้นขอเชิญชวนการออกกำลังกาย เป็นสิ่งที่ ทุกคนต้อง พึงปฏิบัติเพื่อตนเองไม่ใช่เพื่อคนอื่น ใครต้องการความแข็งแรงก็มาหา ใส่ตัวให้มากๆ ไม่ต้องซื้อต้องขายใน suansomdej ย่า ขอเชิญชวนทุกท่านมาออกกำลังกาย ขอบคุณครับ